สวัสดีครับ ผมบัติไม่รู้โรย มีบทกลอนจากต๋อยคนพเนจร นักกลอนตัวยง มาให้ทุกท่านฟังเป็นการผ่อนคลายครับ สุดปรารถนากลอนแปดสุภาพ สุดปรารถนาสุดจะคว้ามาแนบกาย สุดเสียดายหายหักรักคืนขม เพราะรักเธอหลงเธอละเมอชม จึงระทมขมจิตชิดชมเงา สุดชีวิตคิดครวญ รันชวนหา สุดฟากฟ้าแสงไกลหัวใจเหงา ปรารถนาเพียงนุชสุดบรรเทา เพราะใจเราเขลาจิตคิดไปเอง สุดฟากฟ้าแสงไกลยามไกลห่าง สุดอ้างว้างวางใจยายข่มเหง แงนมองฟ้าก้มดูดินถวิลเกรง แสนวังเวงเคว้งอยู่แต่ผู้เดียว ปรารถนาทำไมให้ใจเศร้า ให้ปวดร้าวเพราะใจไม่เฉลียว จึงเจ็บช้ำเพราะหลง รักรูปเรียว รักข้างเดียวดูแต่รูปจูบแต่ลม ร่างกายคือบ้านหลังเดียวของเรา โปรดดูแลกันให้ดีครับ ถ้าทุกท่าน ชอบบทกลอนบทนี้นะครับ โปรดกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมด้วยครับ สวัสดีครับ